เสือสมิงแห่งถ้ำแม่อุสุ ตอน บ่วงมรณะในถ้ำ ทางเข้าถ้ำแม่อุสุไม่ใช่แค่ปากถ้ำ แต่เป็นม่านน้ำตักที่ทอดยาวลงมาจากหน้าผาสูงชัน บดบังทางเข้าที่ดำมืดราวกับปากเหว แทนต้องฝ่าละอองน้ำเย็นเฉียบและความมืดที่ปกคลุมเข้ามา ทันทีที่ก้าวพ้นม่านน้ำตก กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วโพรงถ้ำ แม้จะมีไฟฉายส่องนำทาง แต่ความรู้สึกถูกคุกคามก็ไม่ได้ลดลงเลย เสียงหยดน้ำกระทบพื้นถ้ำดังเป็นจังหวะเชื่องช้า ราวกับเสียงนาฬิกานับถอยหลังสู่ความตาย ผนังถ้ำเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกประหลาด ดูคล้ายมือที่ยื่นออกมาจากความมืด หรือใบหน้าปีศาจที่กำลังจ้องมอง จัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านในถ้ำ แทนชะงักกึก เขากำขวานในมือแน่นขึ้น พยายามเพ่งมองเข้าไปในความมืด เขาเห็นเงาร่างหญิงสาวคนหนึ่งยืนหันหลังให้ ผมยาวสยายปลิวไหวเล็กน้อย กลิ่นกายหอมอ่อนๆที่คุ้นเคยลอยมาปะทะจมูก จัน นั่นเธอใช่ไหม แทนเรียก แววตาเต็มไปด้วยความหวังและความเจ็บปวด ร่างนั้นค่อยๆหันกลับมา ใบหน้าที่ซีดเซียวแต่ดวงตาของจันยังคงทอประกายรักที่คุ้นเคย รอยยิ้มเศร้าๆปรากฏบนริมฝีปาก แทนแทบจะวางทุกอย่างลงแล้ววิ่งเข้าไปกอดร่างนั้น กลับไปเถอะแทน ที่นี่มันอันตราย เสียงของจันแผ่วเบาแต่เปี่ยมด้วยความห่วงใย แต่แล้วคำพูดของพระอาจารย์ก็แวบเข้ามาในหัว มันจะหลอกหลอนเจ้าด้วยภาพคนที่เจ้ารัก อย่าได้หลงเชื่อสิ่งใดนอกจากสิ่งที่เจ้าเห็นด้วยตาเนื้อ และใจที่มั่นคง แทนเพ่งมองไปที่ร่างนั้นอีกครั้ง สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ ใต้ดวงตาของจันมีร่องรอยเส้นเลือดปูดโปนจางๆ และริมฝีปากที่กำลังยิ้มนั้นกลับเผยให้เห็นเงาของเขี้ยวที่ซ่อนอยู่ แกไม่ใช่จัน แทนตะโกนลั่นถ้ำ เสียงก้องสะท้อนไปมา ทันใดนั้นเอง ภาพของจันก็บิดเบี้ยว ดวงตาที่เคยเป็นประกายรักกลับกลายเป็นดวงตาสีแดงฉาน ร่างนั้นเริ่มบวมพองขึ้นอย่างรวดเร็ว ผิวหนังปริแตกเผยให้เห็นขนสีเหลืองดำ ลำตัวยืดขยาย กล้ามเนื้อนูนเด่น เล็บนิ้วมือกลายเป็นกรงเล็บคมกริบ เสียงหวีดหวิวในถ้ำแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามกึกก้อง ผิวหนังรอบปากฉีกขาด เผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคมยาวเป็นฟุต มันคือเสือสมิงที่แท้จริง ตัวมหึมาใหญ่กว่าเสือโคร่งธรรมดาหลายเท่า ดวงตาของมันฉายแววความแค้นและอำมหิต มันคำรามใส่แทนอย่างดุร้าย